วันนี้ครูม่อนก็จะพา ท่านผู้ชม และผู้ติดตามทุกท่านมาศึกษาวิธีเกี่ยวกับการบำรุงต้นอะโวคาโด ต้นอะโวคาโดที่เราปลูกนั้น เวลาเราปลูกพร้อมกัน เวลาเดียวกันก็จริงแต่ต่างสายพันธุ์กันและภูมิประเทศของเรานั้นก็คือบางทีก็มีลาดเอียง มีที่ดอนและก็มีที่ลุ่มแตกต่างกันจึงทำให้ต้นของเรานั้นเจริญเติบโตไม่พร้อมกันเมื่อไม่พร้อมกัน เช่นนี้เราก็จะต้องมีการบำรุงที่แตกต่างกันออกไป ต้นที่เป็นต้นที่เราจะต้องบำรุงก็คือต้นที่มีการเจริญเติบโตช้านะครับจะต้องมีการดูแลอาศัยการใส่ปุ๋ยใส่น้ำเป็นพิเศษแยกออกมาเดี๋ยวเรามาติดตามดูรายละเอียดกันนะครับว่าทำอย่างไร อันนี้ก็คือตัวอย่างต้น อะโวคาโดที่เราปลูก นะครับต้นนี้อายุ1ปี มีขนาดทรงพุ่มขนาดนี้นะครับ ต้นถัดไปก็มี ทรงพุ่มอย่างนี้ ต้นถัดไปก็มีทรงพุ่มขนาดนี้ ต้นหนึ่งก็โตได้ขนาดนี้ก็คือยังไม่เป็นที่พอใจของคนปลูกนะครับเราก็จะต้องทำการแก้ไขเราจะปรับปรุงแก้ไขโดยการใส่ปุ๋ย บำรุงต้น การใส่ปุ๋ยบำรุงต้นก็คือการที่เราฝังปุ๋ย นะครับโดยใช้สูตรปุ๋ยเคมีเนี่ยฝังบริเวณรอบๆต้นลงไป เพื่อที่จะให้มันได้รับ ปุ๋ยอย่างแน่นอนและก็ทั่วถึง นะครับเดี๋ยวเราจะแก้ไข ปรับปรุงพัฒนาต้นอะโวคาโดต้นนี้ ซึ่งปลูกไปแล้ว1ปี โตได้เพียงเอวแค่นั้นเองนะครับก็ถือว่าโตช้ามาก ทีนี้พอโตช้ามากอาจจะเป็นลักษณะพันธุ์ก็ดี หรือมีเหตุผลอื่นก็ดียังไงก็ตามนะครับเราก็จะต้อง ปรับปรุงพัฒนาเพื่อที่จะให้มันโตพร้อมๆกันไปด้วยกันเพื่อที่ว่าในระยะเวลา3ปีแล้ว มันก็จะออกดอกออกผลพร้อมกันไปเลยมันทำให้การบำรุงการรักษาการเก็บเกี่ยวเนี่ยง่ายขึ้น ก็เป็นวิธีการที่ผมทำแล้วได้ผลแล้ว จึงนำมาถ่ายทำคลิป ตามภายหลัง ท่านไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามผมเสมอไปเพราะผมถือว่าคลิปที่ผมนำมาลงให้ท่านชมนี้เป็นบันทึกการทำงานของผมเองนะว่าผมทำสวนทำไร่ตรงนี้ในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละวันนั้นเมื่อพบปัญหาผมแก้ปัญหาอย่างไรทำอย่างไรพัฒนาอย่างไร เพื่อไปสู่ความสำเร็จตรงนี้เข้าพฤษภาเราก็จะเตรียมการก็คือบำรุงต้นเต็มที่นะครับ เพราะว่าน้ำมันจะมาแล้วเราก็ต้องเตรียมบำรุงต้น สิ่งที่เราสามารถทำได้เป็นรูปธรรมที่สุดก็คือการใช้ปุ๋ยเคมี ร่วมกับชีวภาพ สองสูตรผสมกันในอัตราส่วน1 ต่อ 1นะครับ 25 7 7 นั้นจะเป็นการเจริญเติบโตทางยอดและก็ทางราก นะครับก็คือมีปุ๋ยตัวหน้าหนัก ปุ๋ยตัวกลางและตัวท้ายนั้นเบาลงไป เสร็จแล้วผมก็จะผสมกับ 15 15 15 หรือสูตรเสมอที่ท่านมีนั้นก็จะช่วยให้ มีตัวกลางและตัวหลังนี่มากขึ้นทำให้ต้นอวบอ้วนเจริญเติบโตถ้าหากใส่ตัวหน้ามากเกินไปมันก็จะอวบน้ำพออวบน้ำพืชก็มีการเจริญเติบโต ปกติสมบูรณ์ดีแต่ว่าขาดความแข็งแรงก็จะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งก็คือโรคแมลงโจมตีได้ง่าย ทีนี้เมื่อเราทราบสูตรปุ๋ยแล้ว ความถี่ในการใช้ เราอาจจะใช้ทุกๆ15วัน หรือทุกๆ10วัน ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นก็เพราะว่า ขึ้นอยู่กับความสะดวกของคน ใส่ปุ๋ยนั่นก็คือถ้าหากว่าท่านเป็น เกษตรกรเต็มเวลา ท่านก็สามารถใส่ได้ทุกอาทิตย์หรือใส่ได้ทุก10วัน นะครับตามความถี่ตามเวลาที่ท่านมีแต่ถ้าหากว่าเป็นเกษตรกรวันหยุดท่านมีเวลาแค่เสาร์อาทิตย์เพราะฉะนั้น2อาทิตย์ก็ใส่ครั้งหนึ่ง2อาทิตย์ก็ใส่ครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือใส่ตามเวลาเดือนละครั้งก็ดี นะครับขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของท่านนั้น เป็นอย่างไรจะใจร้อนขนาดไหนนะครับแต่เราก็มีหลักว่าใส่น้อยๆใส่บ่อยๆนะครับใส่มากเกินไปก็เกิดปัญหาก็คือเค็มปุ๋ยเกิดอาการใบไหม้ตามมาอีกเดี๋ยวเราก็ใส่ยังไง สิ่งที่ท่านเห็นก็คือเงื่อนไขของมันก็คือ เราจะต้องมีการบำรุงต้นโดยการใช้ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยอินทรีย์เพราะฉะนั้นบริเวณโคนต้นมันก็จะเห็น ซากพืช นะครับ แกลบใบไม้อะไรพวกนี้ซึ่งเป็นตัวที่รองรับ สารเคมีที่จะดูดซับสารเคมีนี้ให้อยู่ทนอยู่นาน เสร็จแล้วก็ป้องกันไม่ให้ดินเป็นกรดเป็นด่างเกิดตามมานะครับเพราะฉะนั้นเราเวลาเราไปใช้ก็ต้องเข้าใจเงื่อนไขด้วย นะครับว่าการวิธีทำนี้มันมีเงื่อนไขอะไรนะครับเราไม่ใช้เคมีโดดๆนะครับเราจะใช้2อย่างผสมกัน ทีนี้เวลาจะใส่ เราจะใส่ตรงไหน เราจะใส่นอกทรงพุ่มครับ ใส่นอกทรงพุ่มเพื่อใส่ล่อราก นะครับเราจะไม่ใส่ในทรงพุ่ม คำว่านอกทรงพุ่มเป็นอย่างไรก็ขอโทษสำหรับคนที่รู้แล้วนั่นก็คือปลายใบเนี่ยมันตกตรงไหนนั่นก็คือทรงพุ่มถ้าห่างออกจากปลายใบออกมานะครับห่างออกจากปลายใบออกมาเขาก็เรียกว่านอกทรงพุ่ม นะครับจากต้นถึง ปลายใบก็เรียกว่าในทรงพุ่ม นะเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่นอกทรงพุ่มใส่ไกลขนาดไหนครับ ใส่ไกลก็ประมาณ1คืบ นะครับเรามาดูกันนะครับ อันนี้คือปลายใบ เราก็ แบบนี้ครับห่างออกมาสักหนึ่งคืบ จุดประสงค์ของการที่ใส่ห่างออกมาสักหนึ่งคืบก็เพื่อว่า เพื่อล่อราก ให้มันออกมานั่นเองนั่นก็คือว่าเวลาที่ปุ๋ยเนี่ยมันเป็นของแข็งเวลาละลายน้ำแล้วมันก็แพร่กระจายออกไป นะครับการแพร่กระจายของมันออกไป ก็อาจจะเป็นระยะทางถึง 5-6 นิ้วอย่างนี้นะครับมันก็จะได้พอดีเสร็จแล้วก็เหมือนกับเราเอาขนมล่อเด็กครับเด็กมันก็จะเดินตามต่อแตะต่อแตะมาเพื่อมาหามือของเราที่ถือขนมอยู่นะครับลักษณะนี้ก็คือจิตวิทยาการล่อรากนะครับ นะครับเข้าใจกันตรงตามนี้เสร็จแล้วเราทำไมไม่ใส่ตรงโคนปุ๋ย เราตอนนี้เราทำไมไม่ใส่ตรงโคนต้นเพราะตรงโคนต้นนั้นไม่มีราก ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับหาน้ำหาอาหารหาแร่ธาตุหรือมีน้อยนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นรากที่ค้ำจุนลำต้นรากที่หาอาหารนั้นจะอยู่บริเวณ ปลายทรงพุ่มมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่ให้ถูกที่ถูกจุด ปริมาณปุ๋ยที่เราใส่นั้น ขึ้นอยู่กับอะไร เราจะใส่1ช้อน2ช้อน3ช้อนขึ้นอยู่กับอะไร นะครับ การใส่กี่ช้อนนั้นขึ้นอยู่กับขนาดของทรงพุ่ม ท่านต้องกะประมาณเอาเองนะครับว่าจะใส่เท่าไหร่ ผมจะใช้ช้อนในการเป็นเครื่องมือชั่งวัดตวงนะครับเพราะว่ามันพิสูจน์ได้ว่า1ช้อนมันหนักกี่กรัม ทีนี้ เราก็ตักไป1ช้อนพูนๆ นะครับเราก็ดูทรงพุ่ม ว่าขนาดไหนนะครับตรงนี้มันก็จะประมาณนี้ นะครับ เราก็ วางลงไป เราก็เอียงช้อน แล้วก็เทปุ๋ยลงไป จากนั้นเราก็ไปยังจุดใหม่ นะครับ เราอาจจะใช้3จุด4จุด5จุด6จุดแล้วแต่เรา นะครับแต่ว่ายิ่งต้นใหญ่พุ่มใหญ่ขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะต้อง เพิ่ม จุดให้มากขึ้นเท่านั้นอีกครับ แล้วก็มาใส่อีก บริเวณนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้ว เราก็จะใช้ช้อนอเนกประสงค์ของเรานี้กลบดิน กลบดินลักษณะนี้นะครับ หลังจากเรียบร้อยแล้วทำอย่างไร ทุกครั้งที่ใส่ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยบางตัวมันมีการระเหิดไป นะครับ จากของแข็งก็กลายเป็นก๊าซไปได้ เพราะฉะนั้นหลังจากใส่แล้วเราก็รดน้ำตาม บริเวณที่เรารด เราก็รด นอกทรงพุ่มเห็นไหมครับ ตรงปลายใบตกตรงไหน เราก็รดตรงช่วงต่อระหว่างปลายใบ กับนอกปลายใบ ตรงบริเวณที่เราใส่ปุ๋ย เราใส่ปุ๋ยเพื่อล่อราก เราก็ใส่อย่างนี้ แล้วก็รดน้ำอย่างนี้ การกระทำการใส่ปุ๋ย การรดน้ำมันก็จะสอดคล้องกัน เวลาฝนตกมาหรือให้น้ำ ปุ๋ยพวกนี้ก็จะละลายต่อไปอีก และก็ ซึมลงดิน ไม่หายไปไหนไม่ถูกน้ำพัดพาไป นะครับ การใช้ปุ๋ยของเราก็จะได้ประสิทธิภาพนะครับ ถึงแม้ไม่เต็มร้อยแต่ก็ได้มากกว่า 50 ต้นของเราก็จะ เป็นต้นเป็นพุ่ม มีความสูง มีการขยายขนาด กว้างใหญ่ นะครับ มีขนาดต้นโต ตามขนาดตามเวลาที่ เราต้องการ นะครับ ลองนำความรู้เกี่ยวกับการฝังปุ๋ยบำรุงต้นนี้ไปใช้ดูผมไม่ได้จำกัดว่าการฝังปุ๋ยนี้จะใช้กับอะโวคาโดอย่างเดียวนะครับ ใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิด นะ ใช้แล้วได้ผลอย่างไรก็นำมาคุยกัน